สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมน้ำพุร้อนท่าปาย หรือโป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับ เลยมาหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้ามาจากทางห้วยน้ำดังก็จะอยู่ทางขวานะครับเลี้ยวขวาเข้ามา ถ้ามาจากทางปายก็จะอยู่ทางซ้ายนะครับ เลยสะพานประวัติศาสตร์ปายมาหน่อยหนึ่งครับ หลายท่านก็น่าจะเคยมานะ แต่บางท่านอาจจะยังไม่เคยมา ผมก็จะพามาชมนะครับ น้ำพุร้อนโป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับ ความร้อนอาจจะยังไม่สู้กับแถวแถวบ้านเหมืองแร่หรือไม่ก็บ้านเมืองแปงนะครับ แต่ก็สามารถต้มไข่สุกได้ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพา FC มาชมนะครับ ครับเข้ามานะครับ จอดรถอยู่ด้านนอกครับ เดินเข้ามานะครับ ประมาณสักเกือบ 200-300 เมตรนะครับ เดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะครับนะค่าเข้าก็ถ้ารถยนต์กับ1คนผมก็เสีย 90 บาทนะครับนะเดินเข้ามาด้านในเรื่อยด้านบ่อที่จะอาบน้ำก็จะอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นกำเนิดของบ่อน้ำร้อนท่าปายนะครับ ก็สามารถต้มไข่สุกได้เหมือนกัน แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ความเดือดอาจจะไม่เดือดเท่ากับเมืองแปงนะครับ ก็จะมีอยู่ 2-3 บ่อนะครับ นี่คือต้นกำเนิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบ่อที่ใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะเป็นผุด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 ขึ้นมานะครับ มีไอควันขึ้นมานะครับ อาจจะไหลลงไปด้านล่าง เขาก็จะทำบ่อดักไว้ด้านนู้นสำหรับแช่เท้าสำหรับมาอาบนะครับ อยู่ด้านล่างนู้นนะครับโป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับ ความลับใต้พิภพนะครับ มีอุณหภูมิประมาณ 80-100 องศานะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับนี่จะเป็นบ่อที่2อยู่ด้านนู้นนะครับ นี่คือบ่อที่2ครับ ก็จะผุดๆไหลออกมาแบบนี้นะครับนู่นนะครับ ความร้อนอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ก็ถือว่าร้อนอยู่นะครับ ประมาณ 80 องศานะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะฝรั่งมังค่ามาเยอะเพราะว่ามันอยู่ในใกล้ๆกับตัวเมืองครับ ใกล้ๆกับตัวเมืองปายนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับ นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะถูกลำเลียงมาโดยสายยางนะครับมาเข้าที่บ่อนะครับ เพื่อให้พี่น้อง นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับมาแล้วก็ได้มาแช่มาอาบน้ำแร่นะครับ แต่ช่วงนี้ผมไม่ปลื้มแล้วครับอากาศอย่างนี้นะครับต้องอากาศช่วงนั้นหนาวๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะอุณหภูมิ ภายนอกก็จะร้อนอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาตามสายนะครับ เป็นบ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเมืองปายก็เลยทำแบบนี้ก็นักท่องเที่ยวฝรั่งมังค่ามาเยอะนะครับ นู่น นะครับ นี่นะครับเป็นบ่อสำหรับพักน้ำให้อุณหภูมิลดลงนะครับ ก็มีฝรั่งมังค่านักท่องเที่ยวมากันเยอะเหมือนกันนะครับ ไทยก็มีนะครับ สำหรับท่านไหนอยากมาก็ช่วงหนาวๆนะครับนะ ธันวามกรานะครับ ช่วงหนาวๆมา จะดีมากนะครับเพราะว่ามา อาบน้ำอุ่นนะครับน้ำแร่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ